อ๋อ thank you อันนี้ผมเป็นที่นั่งแบบซิงเกิลนะครับ นั่งแบบคนเดียว หวังว่าผมจะหลับนะ No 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 100 100 Okay. It's okay.
150.
So do you have available room today?
No.
No? Wow, you speak very good English. <laughs> เขาอ่ะโดนล้วงกระเป๋าอยู่ที่ Cox's Bazar ตอนกลางคืนครับ แล้วแบบว่าโดนล้วงแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
ต่อจากความเดิมเมื่อตอนที่แล้วนะครับ ผมก็มาซื้อตั๋วรถบัสนอนข้ามเมืองจากกรุง Dhaka เพื่อที่จะไปยังเมืองที่มีชื่อว่า Cox's Bazar ครับ หลังจากนั้นก็อยู่เที่ยวที่กรุง Dhaka 1 วันกับน้องตองนะ แล้วก็เตรียมขึ้นรถบัสออกเดินทางในคืนเดียวกันครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวอีก 30 นาทีรถจะออก อันนี้คือบรรยากาศแบบว่าห้องรับรองนะ แบบว่าเอาไว้ให้ผู้โดยสารมานั่งรอ คล้ายๆกับประเทศไทยเลยนะครับ มีห้องน้ำด้วยนะ แล้วตอนเช้าผมก็มาซื้อตั๋วตรงนี้นี่แหละ แล้วเมื่อกี้ผมก็ซื้อตั๋วขากลับจาก Cox's Bazar มา Dhaka ไว้แล้ว ไปอยู่นั่นประมาณ 2 วันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมา ที่ Dhaka อีกรอบ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอิมรานที่เจอที่สนามบินจะชวนไปทานข้าวที่บ้าน แล้วก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งที่เจออยู่บนเรือขากลับจาก เมืองบริชรถึง Dhaka เนี่ย ก็เชิญไปกินข้าวที่บ้านอีกนะ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะ เดี๋ยวจะได้มีโอกาสถ่ายให้ทุกคนดูด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปถ่ายบ้านใครดีนะ เพราะว่าบางทีก็เกรงใจเขา แต่ว่าเดี๋ยวจะขอเขาให้นะครับ Cox's Bazar any problem?
Yes.
303.
Yes.
Thank you.
Sir, luggage আছে কোনো?
รถมี2ชั้นนะครับ โอเคโอเคโอเค Thank you.
Order 10.
เดี๋ยวนะ ผมอยู่ที่นั่ง C1 นะครับ อยู่ชั้นล่างนะ ชั้นบนมันเต็มแล้ว โห สุดยอด เป็นรถ2ชั้นแบบนี้เลยนะครับ หรูอยู่เนี่ย C1 อยู่ไหนเอ่ย C1 Oh, thank you. Alright. Wow.
If you need anything, you can call me. My name is Mohammed Shohan.
Okay. Appreciate. Okay.
You can put.
Oh, okay, okay, okay. ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ดีนะเนี่ยไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามาหมดแล้ว โอ้โห กับรองเท้าไว้ตรงนี้เหรอ โอเค ได้ อันนี้ผมเป็นที่นั่งแบบซิงเกิลนะครับ นั่งแบบคนเดียวนะ ส่วนอันนั้นน่ะเป็นที่นั่งแบบ2คน ซึ่งถ้าเกิดเรามาคนเดียวแล้วที่นั่งฝั่งตรงซิงเกิลมันเต็มน่ะ ก็อาจจะต้องไปนอนกับใครก็ไม่รู้นะครับ เห็นป่ะ แต่มันกว้างอยู่นะทุกคน เดี๋ยวดูข้างบนก่อน นี่ ข้างบนก็จะประมาณนี้นะ นี่ โห ดีเลยอ่ะ ค่อนข้างเป็นส่วนตัวนะ เห็นป่ะมีผ้าม่านปิดให้ด้วย คล้ายๆของเวียดนามป่ะผมขึ้นรถบัสนอนแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะผมไม่เคยขึ้นมาก่อนเลยนะครับ โอ้ได้มาขึ้นที่ Bangladesh นะครับ สุดยอดราคา 2,500 Dhaka ขาเดียวนะประมาณ 690 บาทนะครับก็คือ 10 ชั่วโมงนะผมว่ามันโอเคมากเลยนะทุกคนผมชอบมากเลยอะ มีผ้าห่มให้ด้วยนะครับ แต่ยังไม่ห่มร้อนอยู่ ขายืดสบายเลยอะ คือปกติอะผมไม่ค่อยชอบนั่งรถโดยสารทางไกลเท่าไหร่นะคือมันเมื่อยอะครับทุกคนมันแบบ เมารถง่ายด้วยนะแต่ว่าอันนี้มันผมว่ามันโอเคนะเพราะว่า มันได้นอนไปเลยนะครับน่าจะได้นอนเต็มอิ่มอยู่นะผมคิดว่า เพราะว่าเราได้นอนราบไปอย่างเงี้ยมันจะ น่าจะหลับสบายกว่าการนั่งนะแบบถ้าเกิดไฟข้ามคืนแบบเครื่องบินอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบบินตอน 4 ทุ่มถึงตอน 6 โมงเช้าของอีกวันอย่างเงี้ยแล้วเครื่องบินคือมันที่นั่งมันไม่ได้สบายครับเป็นนั่งของ economy เนาะเราก็ไม่เคยนั่ง business มันก็จะหลับไม่เต็มอิ่มแล้วมันก็จะแบบอึนๆตอนเที่ยวนะครับ แต่นี้ก็ลองมาดูกันว่า energy ผมจะเป็นยังไงเมื่อตอนถึง เมืองปลายทางนะครับ ก็ยังไม่ได้จองโรงแรมหรอกตามจริงจองแล้วแต่ว่าโรงแรมเขา cancel ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เดี๋ยวไปดูหน้างานว่าจะเป็นยังไงนะครับ bye bye อีกรอบกรุง Dhaka ตอนนี้ 4:34 นะครับ ก็ออกค่อนข้างที่จะตรงเวลานะ late มา 3 นาทีนะครับไอ้4 นาที หวังว่าผมจะหลับนะ ไม่หลับก็ต้องหลับแหละเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องใช้ energy เยอะนะครับ รถไม่เต็มนะทุกคน เนี่ยฝั่งข้างล่างของ twin bed เนี่ยไม่มีผู้โดยสารเลยนะ แต่ข้างบนเนี่ยมีนะครับยังไม่ นอนกันเลย ให้น่ารักเนาะแต่ผมไม่กล้าออกมาเดินตอน 5 ทุ่มอ่ะ <laughs> มีแบบร้านพวกสตรีทฟู้ดเนี่ยเปิดเต็มเลยนะครับแล้วก็มีคนมานั่งกินข้าวกันเยอะมากๆเลย
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire.
ทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 2:00 นะรถมาจอดให้ทานข้าว 20 นาทีนะครับก็จะมีรถบัสหลายๆบริษัทมาจอดตรงจุดนี้หมดเลยนะ 20 นาทีเท่านั้นนะ Green View Hotel นะครับ เป็นโรงแรมในเครือของบริษัทรถบัสอีกทีหนึ่งนะข้างในเขาก็จะเป็นเหมือนร้านอาหารนะทุกคน แล้วคนก็มาซื้อของกินกันตรงนี้หมดเลยอะ 2:00แล้วอะคนเดินทางเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วอากาศหนาวเนี่ยตอนนี้15 องศาทุกคน นอนต่อดีกว่าไป เดี๋ยวเจอกันที่ Cox's Bazar ครับ สวัสดีตอน8โมงเช้าครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ Cox's Bazar แล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวเขาไปจอดที่ bus terminal นะครับ ตอนนี้8โมงครึ่งนะ ตอนแรกนึกว่าจะถึงประมาณ6โมง7โมงนะปาไป8โมงครึ่งอ่ะ น่าจะมีสามล้อมาลุมผมนะผมคิดว่า กระเป๋าเราอยู่ไหนอ่ะ ยับหมดแล้วครับ ตีลังกาหมดแล้วกระเป๋าผม โอเค thank you ไปเดี๋ยวไปเรียกสามล้อกัน นี่ผมจองโรงแรมนี้ไว้นะ ห่างจากนี่3โล Hotel Marine ไปดูว่า เราจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับสามล้อเนี่ย Marine Plaza ฮะ CNG
Auto.
Auto
হ্যাঁ, কই যাবে?
Photo Marine Hotel Marine Plaza.
Marine Plaza.
Yeah.
হ্যাঁ,
Photo.
250 টাকা, 200।
250.
No. 100 100.
Sorry.
Okay. It's okay.
150. Sir, Marine Plaza, 150, my auto.
150.
হ্যাঁ।
150, right?
No.
150. 150.
হ্যাঁ।
Okay.
Okay.
Let's go. <laughs> Okay, 150.
150.
50, yeah.
Yes.
150, right?
Yes.
Okay. โอเคครับ 3 กิโลนะ ได้150อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ Cox's Bazar นะครับ จะอยู่ในจิตกองอีกทีนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์เรื่องโรงแรมก่อนนะ แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องเมืองนี้นะครับ ว่ามีอะไรให้ทำบ้าง มาเมืองนี้เราก็ยังไม่ พ้นจากการรถติดนะทุกคน ดูดิ หรือว่าเป็นช่วงเวลาทำงานเขานะ8:30เนี่ยรถติดข้างหน้าเนี่ย แต่ยังไงก็ไม่สู้ Dhaka หรอก Dhaka นี่คือ number one เลย ตั้งแต่ไปเที่ยวหลาย ๆ ประเทศมาเนี่ย เอ๊ะ
Okay.
Yeah. นุรบัต See you. บริเวณตรงนี้มันจะเป็นโรงแรมเรียงกันเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมไปถามโรงแรมนี้ก่อน เนี่ย มารีนพลาซ่านี่แหละไป มารีนพลาซ่าถ้าเกิดไม่ได้ห้องก็ไปโรงแรมอื่นแค่นั้นครับ มีหลายโรงแรมให้เลือก Morning.
Booking আছে আপনাদের?
Sorry? I don't speak.
Have your booking?
Yeah, I have booking in from Agoda for a night.
No, Agora তো Agora
No?
No.
No.
Why?
Agora and our hotel not this kind.
Oh, so do you have available room today?
No,
No?
not available room. This you try to see Cox near.
Okay. เอ้ยไม่มีห้องว่าง เขาบอกว่าเขาไม่ทำงานกับ Agoda แล้วนะ ไปหาโรงแรมอื่นก่อน โรงแรมนี้ดูแล้วกัน Hello, do you have available room today?
How many room?
One room.
One room.
Do you have
How many days stay?
One day.
One day. Okay.
How much for a night?
Person? One person or two person?
Sorry? One person.
One person. Okay.
ตอนนี้ได้ห้องแล้วนะครับ เขาเหลือ 2 ห้องพอดีเลย ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้คนเยอะจังนะ Hello. What's your name?
Hi. Bolo. What's your name?
What's your name?
Bolo, please tell me. Her name is Zahrabi Rapta.
Harabi Rapta. Oh, this is a beautiful name. Yeah, how old are you?
How old are you? Bolo?
5 years old. Wow, you speak very good English. You guys here for a vacation?
Yes.
Wow, how many days you can stay for?
I will stay till Friday.
5 days. Wow,
Friday, just 3 days actually.
that's a long vacation. All right, all right.
So your first time in Bangladesh?
Yeah, our first time here.
So it's your vacation?
Yeah, I'm still vacation here. Yeah.
Vacation.
Are you from Dhaka?
Yes, I am from Dhaka.
Wow.
From Mohammadpur.
Okay. No school? Like winter vacation for Bangladesh school?
No, it's not school vacation.
Oh, okay. Okay. I see you around. Nice to talk with you. Have a great day. Okay, thank you. ไปได้ห้องแล้วนะครับทุกคน ตามจริงเขามีchoice ให้เลือก 2 ห้องนะ คือมี 4,000 ทากากับ 7,000 ทากา คือห้อง twin กับห้องสูตรนะ ผมบอกว่าอยากลองห้องสูตรดูก็เลยแบบเออเอา 7,000 ทากาก็ได้ ประมาณ 1,900 บาทนะครับ อ๋อเขาทำห้องอยู่เลยนะครับ อ๋อ อันนี้มีระเบียงตรงนี้ด้วยอ่ะ โอ้ เป็นวิวเมืองนะทุกคน ตรงนั้นอาจจะเป็นฝั่งทะเลแล้วนะครับ เดินไปน่าจะมี 300 เมตรป่ะ I'm good. You good? Thanks. นี่คือห้องของเรา โอ้โห นี่คือละ1,800นะครับทุกคน ก็หรูอยู่นะเนี่ย เหมาะสำหรับ มาสวีทมากกว่านะ เป็นห้องสวีทนะทุกคน นี่ เป็นเตียงกลมๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ มีระเบียงให้แบบนี้ เป็นวิวเมืองนะครับผม นี่ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงแรมหมดเลยนะ แล้วก็มีอพาร์ตเมนต์ด้วย เดินไปตรงซอยตรงนู้นนะเรื่อยๆเนี่ยก็จะถึงชายหาดนะครับ คึกคักมากนะเมืองนี้ แต่ก็ดูรถไม่ค่อยติดนะ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน มีอ่างด้วย เปียกๆอยู่เลยอ่ะเขาเพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะครับ Morning โอเค ออกไปลุยกันครับทุกคน ก่อนอื่นเลยไปหาอะไรกินก่อนนะ ตอนนี้คือหิวมาก 11:40 no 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 เดี๋ยวเล่าประวัติคร่าวๆของ Cox's Bazar ให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ Cox's Bazar เนี่ยเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ Bangladesh นะครับ เป็นเมืองชายทะเลแล้วก็เป็นเมืองที่ มีชายหาดที่ยาวที่สุดในโลกนะทุกคน ซึ่งจะอยู่ติดกับอ่าวเบงกอลครับ ปกตินักท่องเที่ยวชาว Bangladesh ชาวต่างชาติมาที่นี่ก็มาพักผ่อนชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ เขาบอกว่า Cox's Bazar เนี่ยคนจะเยอะทุกวันนะ แบบนักท่องเที่ยวจากต่างเมืองอะไรเงี้ยก็จะมาเที่ยวกันที่นี่ เขาเรียกได้ว่าเป็นที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศ Bangladesh เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่เจอกับผมที่กรุง Dhaka ทั้งอิมรานอัลฟานอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าให้มา Cox's Bazar นะมา Bangladesh แล้วไม่มา Cox's Bazar ไม่ได้ แล้วก็กำชับผมว่าตอนกลางคืนน่ะให้ระวัง ขโมยดีๆนะ ให้พกของมาน้อยๆเงินสดก็ไม่ต้องพกไปเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีขโมยขโจรเยอะเนาะ ผมก็ต้องระวังนะเนี่ยตอนเนี้ย แต่ว่าเขาบอกว่าตอนกลางคืนจะค่อนข้างอันตรายนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปหาอะไรกินนะ CNG 3ล้อเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลยนะครับ เนี่ยเดินไปตรงนู้นก็จะเป็น ชายหาดนะ ไม่รู้ว่าอาหารทะเลของที่ Bangladesh จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวต้องมาลองชิมกันนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนแล้วกัน โอเค แบบว่าข้ามถนนที่นี่ต้องค่อนข้างระวังนะ อุ้ยสามล้อเยอะมากอะทุกคน แต่เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยสามล้อถีบน้อยมากนะริชอแบบถีบแบบเนี้ยมีน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นแบบรถไฟฟ้าแล้วก็รถสามล้อเครื่องนะครับ ตรงนี้ตอนกลางคืนไม่รู้ว่าจะมีตลาดนัดหรือเปล่านะ ดูเหมือนเป็นลานกว้างๆเอาไว้ให้แบบว่าตั้งแผงลอยตลาดนัดอะไรอย่างนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็ของขายเต็มหมดเลยนะ ไปดูกันว่ามื้อแรกที่ Cox's Bazar เนี่ย จะกินอะไรนะครับ ผมว่าผมย้ายมาเดินฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้มันเหมือนมีอะไรมากกว่านะ ดูทุกคนก็จะแต่งตัวชิลนะ ใส่เกงขาสั้น ฮัลโหล ซึ่ง นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมเห็นคนใส่กางเกงขาสั้น เยอะที่สุดในบังกลาเทศนะครับ ปกติที่เมืองอื่นเขาใส่แต่ขายาวกันนะครับ อุ้ยของขายเต็มเลยทุกคน น่าจะเป็นพวกของฝากของอะไรอย่างเงี้ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ ผมว่าค่าครองชีพก็อาจจะสูงกว่าเมืองอื่นๆนิดนึงนะครับ อ๋อเป็นเสื้อผ้า ของ souvenir ของเล็กของน้อยนะครับ อยู่นี่โรงเรียนผู้หญิงล้วนเนี่ยเยอะมากนะ ผมเห็นแบบว่าใส่เครื่องแบบ แบบเป็นชาวมุสลิมอะครับ แบบเยอะมาก แล้วเขาก็น่ารักกันหมดเลยนะเขาตื่นเต้นที่เห็นคนต่างชาติ ถ่ายไปก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับ ทุกที่ก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีอะเนาะเดินมาถึงชายหาดแล้ว จากที่ผมเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะคนเยอะมากครับทุกคน เฮ้ยมีอควาเรียมด้วยเหรอเนี่ย เป็นภาษาเบงกาลีอีกแล้วอ่านไม่ออก ตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยประมาณ 26 องศานะครับ แต่ว่าแดดแรงมากๆเลยนะ โหแล้วเดินยากเลยนะรองเท้าแบบผ้าใบเนี่ย ดูดิ น่าจะไปเปลี่ยนรองเท้าแตะมาแต่แรกนะ ผมลืมเล่าให้ทุกคนฟังนะ ตอนที่ผมนั่งเรือเฟอร์รี่กลับมาจากบาริชาน มาที่กรุง Dhaka เมื่อวันก่อนๆเนี่ยนะครับ Sorry no thanks I'm good คือระหว่างที่ผมนั่งมาผมก็ไปเจอกับเด็กคนหนึ่งอายุ 16 ใช่ไหม เขาก็มากับพ่อกับน้องชายเขา แล้วก็เป็นครอบครัวที่น่ารักมากนะครับ ผมมาคุยกับผมคุยภาษาอังกฤษเก่งด้วยนะ เขาก็แนะนำให้ผมมาที่ Cox's Bazar นั่นแหละ แล้วทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณจะไป Cox's Bazar เนี่ยคุณต้องระวังดีๆนะ เรื่องโทรศัพท์เรื่อง โจรล้วงกระเป๋า เรื่องเงินต่างๆเนี่ยต้องแบบ be aware ตลอดเวลาว่าเฮ้ย อย่าเผลอเลออะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเขาอ่ะโดนล้วงกระเป๋าอยู่ที่ Cox's Bazar ตอนกลางคืนครับแล้วแบบว่าโดนล้วงแล้วก็วิ่งหนีไปเลย แล้วก็วิ่งไม่ทันด้วยเพราะว่ามันมืดมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็แบบอุ้ยทำไมน่ากลัวขนาดนั้นนะ แล้วมีเพื่อนอีกสองคนก็บอกผมแบบนี้เหมือนกันนะ แล้วตอนนี้คนก็ มามองผมพูดอยู่
One jet ski, water bike.
No, I'm good, I'm good. I'm waiting for my friend.
One video, one video.
Yeah.
Long ride. This my bike, jet ski.
Alright. I'm good.
Big ride only 500 one man.
I'm waiting for my friend and yeah,
Come in, she come in.
it's okay. Yeah, they coming now.
Your YouTube and Facebook.
Yeah, it's okay. YouTube and Facebook both. Yeah.
Your subscriber
<laughs> 100K.
100K. Wow.
Not that much.
Congratulations.
Thank you.
You're from?
Thailand.
Thailand. Wow, spa. Thailand spa.
Yeah, spa. Yeah, massage, massage.
Very good spa.
<laughs>
Massage.
อุ้ยคล้ายๆกับบ้านเราแหละทุกคน มีกิจกรรมต่างๆเนี่ย ตรงนั้นก็จะมีรถ ATV นะครับผม แล้วก็มีขี่ม้า ขี่ม้าเหมือนที่หัวหินเลยป่ะ ผมว่าเนี่ย ผมต้องกลับมาอีกรอบตอน หนึ่งเอ้ยตอนพระอาทิตย์จะตกแล้วกัน อันนี้มันเที่ยงอ่ะ ยังไม่หาอะไรกินเลยลืม ยาวเป็นนู่นเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะ เนี่ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยมันยาวประมาณ 120 กิโลเลยนะทุกคนแบบข้ามเมืองไปเลยอ่ะ อีกข้อมูลหนึ่งของเมือง Cox's Bazar เนี่ยนะครับเขาก็จะตั้งชื่อตามที่มีชื่อว่ากัปตันไฮเรมคอกนะครับผมก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของ British East India Company เมื่อประมาณศตวรรษที่ 18 ที่อังกฤษมาแบบว่าปกครองใช่ไหมแล้วก็มีการมาช่วยตั้งถิ่นฐานให้กับชาวอารากันนะครับที่อพยพมาจากพม่านะครับ เดิมทีพื้นที่นี้เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านของชาวประมงธรรมดาครับ แต่ว่าต่อมาก็ถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศเขา มันก็ชิลดีนะทุกคน มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ มันแดดอาจจะแรงแต่ว่า มันไม่ได้รู้สึกร้อนไม่ได้เหงื่อแตกอะครับทุกคน วันนี้ขอชิลๆก่อนแล้วกันนะทุกคน จริง ๆ วันนี้เนี่ยมันไม่ใช่วันหยุดนะครับ มันวันพุธครับทุกคน อยู่ที่นี่เขาจะหยุดวันศุกร์กับวันเสาร์ใช่ไหม แต่ขนาดไม่ใช่วันหยุดคนยังเยอะขนาดนี้เลยนะครับ เยอะแบบว่ายังกับวันหยุดอะดูดิทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ชายหาดเขามันกว้างมากครับ มันแบบมันใหญ่ มันก็เลยแบบ ไม่ได้แออัดขนาดนั้นนะ ถึงคนจะเยอะไปก็ตามนะครับ มีขายสตรีทฟู้ดเต็มเลยนะ โห มีผลไม้ดองด้วย ทำไมน้องคนนี้มายืนอยู่คนเดียวเนี่ย พูดถึงเรื่องสตรีทฟู้ดเนี่ยแต่ก่อนที่ผมไปอินเดียไปศรีลังกาไปลองชิมสตรีทฟู้ดตามข้างทางใช่ไหมครับ คือหลายๆคนก็ถามว่าผมท้องเสียหรือเปล่า ผมกล้ากินได้ยังไง ที่จริงมันก็ปกตินะ จริงๆมันก็เป็นวัฒนธรรมของเขาอะนะครับผมคือเขาก็ใช้ชีวิตมาอย่างนี้มา แต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วภูมิต้านทานของคนพื้นที่นั้นๆที่กินสตรีทฟู้ดแบบข้างทางแบบนั้นเนี่ยเขาอาจจะชินแล้วไง คนไทยหลายๆคนมาลองชิมดู ผมเห็นหลายคนท้องเสียเยอะมากนะ แต่ผมยังปกติดีนะครับทุกคน ผมเป็นคนกินง่ายนะบอกแล้ว ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยผมกินไปเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่เป็นอะไรเลยนะ ปกติดีจนถึงตอนนี้นะครับ ทุกคนตรงนี้เหมือนเป็นทะเลแหวกด้วยอะดูดิ ใช่ปะเนี่ยมันเชื่อมกับน้ำทะเลตรงนั้นอะแล้วมันก็เป็นแบบเหมือนน้ำท่วมตรงเนี้ย คนก็มาเล่นกันนะครับทุกคน โหสุดยอด ย้ำอีกทีนะครับ ตรงนี้มันติดอยู่กับอ่าวเบงกอลนะทุกคน โอ้ ลมเย็นดี ตอนเย็นๆพระอาทิตย์ตกน่าจะชิลกว่านี้นะ เยสน้องคนนี้อย่างเท่เลย ดูดิ แต่เท่าที่เห็นเนี่ย มันไม่มี banana boat นะทุกคน มันจะมีแค่ขี่เจ็ตสกีนะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่า 500 ทากานะ แล้วก็มีให้เช่าห่วงยางเล่น เฮ้ย รองเท้าใครเป็นรองเท้าใครเนี่ย ผมไม่ได้เอากางเกงขาสั้นมาซะด้วยสิ เดี๋ยวเราไปหาร้านอาหารกินดีกว่า Hi, how are you?
How are you? Fine.
Yeah. Assalamu alaikum.
ওয়ালাইকুম আসসালাম। কেমন আছেন?
Yeah, I'm good. <laughs>
Good.
Yeah, good.
Good, good.
Good.
Enjoy, enjoy.
Thank you. ตอนนี้เท่าที่ผมเดินดูเนี่ย ผมเป็นคนต่างชาติคนเดียวเลยนะครับ ยังไม่เห็นต่างชาติคนอื่นๆเลย ผมพยายามมองหานะ เผื่อจะเจอแบบว่าเอ้ยคนยุโรปหรือว่าคนจีนอะไรอย่างนี้บ้างนะ แต่ยังไม่เจอนะครับ อันนี้ก็เป็น Family Trip ของเขานะ ใส่ธีมเสื้อสีเขียวมาเที่ยวเป็นครอบครัวกัน น่ารักเนาะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาเจอสิ่งที่น่าสนใจอยู่หน้าชายหาดอยู่อย่างหนึ่งนะ เป็นหุ่นยนต์ที่สร้างจากขยะรีไซเคิลนะครับ เป็นพลาสติกนะ เนี่ยดูดิ แต่ผมก็อ่านไม่ออกนะว่าเขาสร้างไปเพื่ออะไรนะครับ น่าจะเป็นขยะที่เก็บมาจากทะเลหรือเปล่า แล้วก็เอามาสร้างเป็นหุ่นยนต์อย่างเงี้ย สื่อให้รู้หรือเปล่าว่าเฮ้ยมันกองใหญ่แค่ไหน ขยะที่พวกคุณทิ้งลงไปในทะเล ดูดิ เป็น Transformer เลยอ่ะ Hi, how much for one photo?
Dale.
20?
20.
20. Alright, thanks. One, please.
20 টিয়া দিবালা হতে।
โอเค นี่ อันนี้ผมเคยกินที่อินเดียไปแล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกไปภาชนะหรือว่าวิธีการทำมันจะต่างกันเล็กน้อยนะ ผมก็จำไม่ได้ว่าที่อินเดียเป็นยังไงนะ ต้องย้อนกลับไปดูทริปอินเดียของผมนะครับ อันนี้มีพริกเขียว มีแตงกวาผักชีนะครับ แล้วก็มีแบบเหมือนแกงกะหรี่นะ ผมว่ามันเป็นสตรีทฟู้ดที่ถูกปากผมที่สุดแล้วตั้งแต่ผมมาในประเทศแถบนี้นะครับ เขาก็จะคนแบบนี้นะ แล้วก็แบบเดิมครับ กระดาษเขาก็จะใช้กระดาษรีไซเคิลนะครับ น่าจะเป็นกระดาษแบบฝึกหัดของโรงเรียนไหนสักแห่งนะครับ แต่ก็ว่าไม่ได้ครับ เป็นวัฒนธรรมของเขานะ แต่ถ้าเกิดใครแบบท้องไส้ไม่ดีแนะนำอย่ากินดีกว่านะครับทุกคน นี่ช้อนเหมือนเดิมครับ Thank you โดนมัดคนที่นี่เท่าที่ผมสัมผัสนะ เอาแบบจากใจจริงเลยนะครับ ผมว่าเขาแบบดูน่ารักกับคนต่างชาติมาก ตอนแรกคิดว่าจะมีสแกมเมอร์เยอะนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอสแกมเมอร์เลยนะครับ แบบทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนขับสามล้อ คนขับตุ๊กตุ๊กดูแบบ welcoming มากๆนะ ผมประทับใจมากๆเลยเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นมื้อ brunch หรือเปล่า ไม่ใช่ น่าจะไม่อิ่ม อร่อยอ่ะ รสชาติ แบบมีความเผ็ดนิดๆ และเราได้รสชาติของผงมาซาล่านิดนึงนะครับ ได้ความจัดจ้านของพริกเขียวด้วย ปัง ด้วยความที่ Cox's Bazar เนี่ยมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศใช่ไหมครับหลายปีที่ผ่านมาเขาก็เลยจะมีการอนุรักษ์สถานที่ให้มันแบบสะอาดอยู่เสมอลดมลพิษทางน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยรณรงค์ไม่ให้คนเนี่ยทิ้งขยะเกลื่อนกลาดนะให้ทิ้งในถังขยะสังเกตดูเขาจะมี ถังขยะสีฟ้าๆเนี่ย ทั่วหาดเลยนะครับเห็นป่ะแบบมีห่างกันแบบ ไม่ถึงแบบ19อ่ะทุกคนเนี่ยเต็มเลยอ่ะ แต่ว่า ถึงยังไงก็แล้วแต่มันก็จะมีขยะที่คนทิ้งตามชายหาดเยอะอยู่ดีนะครับ เนี่ย ทั้งขี้บุหรี่ทั้งแบบถุงพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากกินกาแฟ อยู่ตรงนี้น่าจะมีกาแฟหรือเปล่าไม่รู้นะ Excuse me. Hello. Do you have coffee here? Coffee.
Coffee.
Do you have iced coffee? Iced coffee. How much?
130.
130. Okay, can I have one cup of iced coffee? Yeah. ในข้างหน้ามีอาหารทะเลเหรอ ปูเหรอ ปูนี่ มีปู มีไก่ ปูทอดนะครับทุกคน อาหารทะเลเขาเหมือนศรีลังกาเลยอะ ที่เป็นปูทอดแบบเนี้ย ขายตามชายหาดนะครับ ตรงนั้นเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หมดเลยนะครับบาวาเรียอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นเบียร์นะ เบียร์นั่นแหละ แต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้กินแบบว่าในที่สาธารณะนะ ถ้าเกิดจะซื้อกินต้องไปกินอยู่ในห้อง หรือว่ากินอยู่ในแบบว่าแบบไม่โจ่งแจ้งอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับบรูไน บรูไนคือไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายเลยนะ ถ้าเกิดอยากจะซื้อต้องไปซื้ออยู่ที่ตรงชายแดนมาเลย์ครับ กาแฟเย็นของผม หวานอะ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในซอยข้างๆกับที่ผมกินร้านกาแฟนะ ผมเห็นอะไรไม่รู้เนี่ย เป็นปลาเหรอทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยทุกคน ดูดิ เบอเริ่มเลยอ่ะเนี่ย ใหญ่กว่ามือผมอีก เนี่ยขายปลาแห้งหมดเลยนะครับแถบนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไรบ้างนะครับ ขายแบบ ทั้งแถบนี้ใช่หมดเลยนะ สุดยอด ปลาอะไรวะเนี่ย จะได้กินข้าวไหมวันนี้ <laughs> เฮ้ยแต่ตรงนั้นเป็นรีสอร์ทอ่ะ เดี๋ยวผมข้ามไปร้านนั้นดีกว่า เจอพอดีเลย แต่ทำไมดูไม่มีคนไม่รู้นะ ต้องมาข้ามถนนอีก มีแต่ริชอร์นะครับ แต่ว่าริชอร์ที่นี่ไม่มีกรงเหมือนที่ Dhaka นะ เป็นแบบริชอร์ธรรมดานะครับ อยู่ที่กรุง Dhaka เนี่ยจะมีกรงแน่นหนาเลย เหมือนคุกเลย อันนี้ก็มีรถเมล์ประจำทางด้วย ว้าว ปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> โอเค ผมว่าน่าจะร้านนี้แหละ Hello, it's open now? Open, right? Okay, please. โอ้คนมองเต็มเลย โอ้เมนู lunch โอเค chicken biryani เออผมมานี่ผมยังไม่ได้กิน biryani เลยนะ Can I have one chicken biryani, please? Yeah, chicken biryani, please. เดี๋ยวนะบ้าน โหจัดจานมาอย่างสวยเลยอ่ะ เขาแต่งจานมาให้อ่ะเป็น แตงกวารูปหัวใจแล้วก็มีพริกเขียวเสียบอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีแกงกะหรี่ไก่นะ แล้วก็มีเครื่องเคียงเหมือนเดิมที่ Bangladesh เนี่ยเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับแตงกวาแล้วก็มะนาวนะครับตอนนี้มีแครอทด้วยแล้วเหมือนเขารู้อ่ะ เขาเอาช้อนส้อมให้ด้วยนะเพราะว่าผม ใช้มือไม่เป็นนะครับแล้วระหว่างที่ถ่ายอยู่ตอนนี้คือ มองกันทั้งร้านนะครับอยู่หลังกล้องตอนนี้เนี่ยประมาณ 5-6 คนผมก็เก่งนะเนี่ยตอนนี้เนี่ยแต่ก็ ต้องชินนะครับ เขามองเพราะเขาสงสัยเฉยนะเขาไม่ได้มองเพราะอะไรหรอกถ้าเกิดมันไม่อร่อยผมจะทำ react ยังไงเนี่ย นี่ข้างในมีน่องไก่ด้วย อร่อยนะเนี่ย มาซาล่าร้านนี้อร่อยมากเลยอ่ะมีรสชาติของเครื่องเทศค่อนข้างแรงนะ แต่แรงแต่อร่อยเนี่ยผมชอบ ข้าวก็นุ่ม ต้องกินพริกเขียวเข้าไปด้วย โอ้ ดี220 Dhaka ผ่านเลย โอ้ยข้างในเขามีไข่ด้วยนะทุกคน ไข่ต้มอุ้ย ไข่ต้มที่นี่เขาเรียกว่าดิมนะ ผมชอบมากเลยตอนกินอยู่บนเรือเฟอร์รี่อย่างเงี้ยคือเป็นไข่ต้มแล้วเขาก็จะเอาพริกไทยโรยนะถ้าดูคลิปผมที่ผ่านมาก็น่าจะเห็นแล้วผมกินหลายรอบมากนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย thank you ไปกันต่อ ไปไหนไม่รู้เนี่ย
บังเอิญไปเจอกับน้องคนจีนคนหนึ่งครับ
我们遇到一个中国的朋友，你叫什么名字？